สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวกล้อง Panasonic gh5 แล้ววันนี้เราอยู่กันที่สวนสยาม ก่อนที่เราจะไปดูฟีเจอร์อื่นๆที่ gh5 ทำได้นะครับ เรามาดู body รอบๆกันก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้างอยู่รอบๆตัวเขานะ อันดับแรกเลยความรู้สึกแรกหลังมันใหญ่กว่าตอน gh4 ตรง grip จับตรงนี้เนี่ยเต็มไม้เต็มมือมากเลยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่คนนะแล้วแต่มือคนแต่ผมรู้สึกว่าตรง grip ตรงนี้ครับตื้นไปหน่อยนึงนะเวลาจับเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาครับเพราะว่าตรงอุ้งมือตรงนี้มันค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือดี ตัว body เนี่ยทำจากแมกนีเซียมอลลอยมี weather seal กันน้ำกันฝุ่นได้ทนอุณหภูมิได้ลบสิบองศานะครับผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนครับคือตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ full size เต็มไซส์ใหญ่เลยนะครับ มี ยู เอส บี ซี ด้วย สกรู เห็นช่องสกรูตรงนี้ไหมซึ่งมันจะช่วยล็อกสายไม่ให้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันขยับไปไหน การมี เอช ดี เอ็ม ไอ full size เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงหลายคนอาจจะนึกไม่ออกนะครับ ถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Micro หรือตัวมินิเนี่ยมันจะเล็กถูกไหมพอมันเล็กเนี่ยครับความแข็งแรงเนี่ยมันจะน้อยกว่า เวลาเราขยับกล้องไปไหนมาไหนเนี่ยครับบางทีมันอาจจะหลุด ถ้าคนที่เขาต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยออกไปสู่เครื่องบันทึกภายนอกเนี่ยแล้วสายหลุดเนี่ยก็คือเรื่องใหญ่เลย สายใหญ่แบบนี้มันล็อกได้แน่นหนากว่า ยิ่งมีตัวสกรูที่มีตัวล็อกยึดมาด้วยเนี่ยก็ยิ่งแน่นหนามากเข้าไปใหญ่ ซึ่งไอตัวล็อกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเนี้ยทาง Panasonic เขาก็มีให้ในชุดขายของตัว gh5 นะครับอ๋อ ยู เอส บี ซี ที่หนึ่ง ยู เอส บี ซี ก็คือมันสามารถจะโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วกว่า ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เดิมนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่สามารถใช้ชาร์จไฟให้ตัว gh5 ได้นะครับ ได้แค่โอนถ่ายข้อมูลอย่างเดียว มาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งการมีช่อง เอส ดี card สอง ช่องนะเป็น dual slot แบบ ยู เอส เอส ทู ทั้ง สอง ช่องเลย สามารถรองรับ hot swap ได้ สมมุติว่าผมใช้การ์ดช่องที่ หนึ่ง จนเต็มแล้วไปช่องที่ สองปุ๊บ ผมสามารถจะดึงการ์ดช่องที่ หนึ่ง ออกมาได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดใหม่ใส่เข้าไป อันนี้คือ hot swap ดึงออกได้ทันทีตอนไหนก็ได้ ถ้าไฟที่การ์ดไหนกระพริบอยู่คือการ์ดนั้นกำลังถูกใช้งานนะครับ เราก็จะไม่สามารถดึงการ์ดนั้นออกมาได้ ที่ดูที่การวางปุ่มกันบ้างนะครับ ผมอยากให้สังเกตตรงจอยสติ๊กตรงนี้นะเพราะว่ารุ่นที่แล้วแล้วมาไม่มีตัวไหนมีจอยสติ๊กเลยนะครับของพานาตัวนี้เป็นตัวแรกที่มีจอยสติ๊ก จอยสติ๊กที่ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการควบคุมการเลื่อนจุดโฟกัสครับ ตั้งเป็นโหมดจุดเดียวนะครับ แล้วเลื่อนจุดโฟกัสเนี่ยเห็นไหมจอยสติ๊กจะใช้เลื่อนจุดโฟกัสในลักษณะนี้นะครับ พอด้วยความที่มันมีจอยสติ๊กอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราสะดวกขึ้นในการจะเลื่อนจุดโฟกัส สามารถมองช่องมองแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเลื่อนใช้จอยสติ๊กเลื่อนจุดโฟกัสได้เลย แต่ว่าในรุ่น gh4 เดิมถ้าใครเคยใช้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีปุ่มอัดวิดีโออยู่นะครับแต่จอยสติ๊กมันมาแทนแล้วไงเพราะงั้นปุ่มอัดวิดีโอเนี่ยมันมาอยู่นี่แทนนะครับมาอยู่ข้างบนตรงนี้สำหรับการวางปุ่มพวก ไอ เอส โอ white balance ต่างๆ พวกนี้เหมือน gh4 เดิมเลยนะครับปรับตัวไม่ยากเลยใช้ gh4 มาเนี่ยจับตัวนี้ก็สบายๆ ผมบอกตามตรงเลยนะครับผมเกลียดบ้านผีสิง <laughs> คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกับผมมากๆเลยไม่ว่ามันจะทำไม่เหมือนจริงขนาดไหนแต่ผมไม่ชอบบ้านผีสิงปกติไม่เข้าเลยแต่มันเป็นที่ที่มืดที่สุดในสวนสนุกแล้วไงครับแล้วก็ถ้าจะ test ไอ เอส โอ เนี่ยมันก็ต้องเป็นที่มืดๆไงเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไป test ไอ เอส โอ กันในนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความเร็วโฟกัสในที่มืดด้วยผมไม่รู้ว่าผมจะโฟกัสผีหรืออะไรได้สักตัวไหมในนั้นไปดูกัน โห โอ้ โห ดูหลังจอนะครับไม่อยากจะทำนะ <laughs> นี่แต่โอ้ ตกใจ ผมคิดว่าผมถ่ายอะไรไม่ได้แล้วครับ <laughs> มันจะถ่ายอะไรล่ะพี่ <laughs> มันต้องอยู่กันโอ้โห หลังจอ ดูความเร็วในการโฟกัสนะครับมืดมืดเลยนะครับในบ้านผีสิง ไม่ชอบครับบ้านผีสิง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไม่น่ากลัวเท่าไหร่เอา งั้นงั้นแหละไม่ <laughs> อุ้ย อุ้ยแต่โอ้เฮ้ยเดี๋ยวไม่น่ากลัวเท่าไหร่กลัวเท่าไหร่กลัวเท่าไหร่เอา ผมกันสั่นนิ่งมากเลยนะครับนิ่งมากเลยนะคือดูหลังจอเราเห็นเลยว่ามันมันนิ่งก็ได้เยอะเลย กำลังทดสอบ ไอ เอส โอ อยู่ครับเพราะงั้นผมก็เลยนิ่งเงียบพยายามจะทำมือให้นิ่งที่สุด มาดู ไอ เอส โอ สามพันสอง อุ้ย มืดแล้ว ไป ไปกันดีกว่า หลังจากเข้าไปมาแล้วผมบอกได้เลยว่าสบายสบาย
ได้ข่าวว่าพี่ก็เดินนำหน้าไม่ใช่เหรอ
สบายเออถ้าไม่มีพี่เขานำหน้าไม่กล้าเดิน <laughs> หลังจากที่เข้าไปมาแล้วนะครับคือข้างในเย็นนะแต่เหงื่อมันแตกไม่รู้ทำไมโอเค จากที่ลองลองดูนะครับความเร็วโฟกัสในที่มืดเนี่ยมันเร็วใช้ได้เลยครับมันไว้ใจได้อยู่นะขอแค่ยิ่งถ้าสมมุติว่ามีแสงไฟเล็กๆให้เขานะจุดเล็กๆก็พอเอาเรื่องจุดโฟกัสไปเนี่ยโฟกัสเข้าได้เลยครับแล้วก็ตรงไหนที่มันไม่มีแสงเลยอะไรเงี้ยเป็นมืดเลยก็ไฟช่วยโฟกัสก็ช่วยได้ครับก็ส่องได้ไกลอยู่นะทักทายเพื่อนผมหน่อยครับสวัสดี <laughs> เดี๋ยวขอแนะนำให้รู้จักกับนางแบบประจำการรีวิว gh5 ของเราวันนี้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนามิค่ะ
นามิปกติชอบสวนสนุกไหมครับ
ชอบมากค่ะใช่
ชอบมากด้วยใช่ไหมอ่าวันนี้เดี๋ยวได้เล่นกันแล้วก็ช่วยเป็นนางแบบให้ gh5 ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับผม โอเคหลังจากนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้งาน ซิก เค Photo นะครับก็คือเราหมุนโหมดมาที่ตัวเลขหกตัว K ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้พอกดชัตเตอร์ปุ๊บกล้องก็จะเริ่มทำงานเลยน้องนามิโดดเลยครับหนึ่ง สอง สาม ปล่อยชัตเตอร์ปุ๊บกล้องก็จะหยุดหลังจากนี้เราก็เข้าไปเลือกรูปได้เลยก็จะมีช็อตต่างๆเก็บไว้ สามสิบภาพต่อหนึ่งวินาทีความละเอียดสิบแปดล้านพิกเซล จะเลือกช็อตไหนก็ได้สมมุติว่าผมถูกใจ ช็อตนี้ ช็อตนี้นะครับ ผมก็กด ออกมา กดโอเคออกมาแล้วก็เซฟภาพนี้ออกมาได้เลยนี่อันนี้เป็นไฟล์ JPEG ที่ออกมานะครับ ซูมเข้าไปดูสิบแปดล้านพิกเซล
ในส่วนนี้เราก็จะมาทดสอบระบบโฟกัสของกล้องนะครับว่า gh5 เนี่ยจะสามารถโฟกัสติดตามวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวได้ดีแค่ไหน โดยที่ผมจะถ่ายภาพโดยการเปิดโหมดโฟกัสแบบ เอ เอฟ ซี แล้วก็ใช้โหมด Tracking นะครับ หลังจากนั้นจะให้นางแบบเนี่ยวิ่งเข้ามาหาตัวกล้องโดยที่วิ่งสลับซ้ายขวาเข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะทำการถ่ายภาพโดยใช้โหมดถ่ายต่อเนื่องด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ แล้วสุดท้ายเราจะมาดูกันว่า gh5 จะสามารถโฟกัสภาพได้เข้ามากน้อยแค่ไหน
โอเคมาเลย หนึ่งในฟังก์ชันเด็ดของกล้อง Panasonic นะครับก็คือ โฟร์ เค Photo ซึ่งมีมานานแล้วแหละ แต่สำหรับในรุ่นนี้เนี่ยมันมีการอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับใน gh5 มี ซิก เค Photo หรือให้ความละเอียดที่สูงขึ้นไปอีก เดิมทีใน โฟร์ เค Photo เนี่ยครับเราสามารถจะถ่ายโดย โฟร์ เค Photo ที่เป็นวิดีโอเนี่ยโดยที่มีความเร็วอยู่ที่ สามสิบ ภาพต่อหนึ่งวินาที เราสามารถเลือกช็อตต่างๆได้เลย แต่ โฟร์ เค เนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่ามันทำความละเอียดได้สูงสุดแค่ แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นหรือคือเป็นความละเอียดของ โฟร์ เค นะครับคราวนี้พอเป็น ซิก เค เนี่ย ซิก เค มันมีความละเอียดอยู่ที่ สิบแปด ล้านพิกเซลก็คือการถ่ายโดยใช้โหมด ซิก เค Photo เนี่ยสามารถจะดึงออกมาเป็นภาพนิ่งได้ที่ความละเอียด สิบแปด ล้านพิกเซล หลังจากตอนนี้นะครับที่ผมกำลังจะทำเนี่ยคือผมพยายามจะ test ซิก เค Photo คือเราอยากจะได้ภาพเกลียวคลื่นกำลังม้วนอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่เดี๋ยวลองดูครับ ม้วนตรงนี้ อ้าวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test focus tracking นะครับเพราะว่า กล้องตัวนี้เนี่ยเรื่องโฟกัสถือเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเขาเน้นเรื่องงานวิดีโอด้วยแล้วก็ เพราะงั้นโฟกัสของตัวนี้ต้องมีความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วในระดับที่ไว้ใจได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
ตอนนี้เราอยู่กับหันไปทางนู้นครับนามิไปแกนไลน์กันไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะให้นามิเนี่ยเดินเข้ามาหาผมนะครับแล้วเดี๋ยวแล้วผมจะเปิดถ่ายต่อเนื่องเอาไว้พร้อมกับ auto focus แบบ continue นะครับแล้วจะมาดูกันว่ากล้องเนี่ยจะสามารถโฟกัสได้เข้ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับนามิเดินเข้ามาเลย และนี่คือการถ่าย ซิก เค แบบแนวตั้งนะครับเดี๋ยวจะลองดูกันว่าสามสิบเฟรมต่อวินาทีจะได้ภาพอะไรมาบ้างโอเคนามิพร้อมครับหนึ่ง สอง สาม มาคราวนี้เราก็มาเลือกรูปกันครับว่าเราจะเอาช็อตไหน สมมุติว่าผมถูกใจช็อตนี้ถูกใจช็อตนี้ปุ๊บก็ตกลง ปุ๊บ save ภาพออกมานะครับ คราวนี้ผมจะได้รูป JPEG มาหนึ่งรูปเป็นรูปนี้ อ่า
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะ เป็นส่วนที่สนุกที่สุดในทริปนี้ ค่ะ เราจะไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นกันแล้วนะคะ โอ๊ยตื่นเต้น
อ่าซาวมาฮะ แทมแทม
ที่สุดเราก็จบภารกิจของเราแล้วนะครับ สนุกไหมครับวันนี้
ค่ะ สนุกมากค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
มากนะ ปกติชอบเล่นน้ำ
ใช่ค่ะชอบเล่นน้ำเล่นสวนสนุกวันนี้ครบเลย
ชอบเล่นน้ำ เต็มที่
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Panasonic Lumix gh5 สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ